งวดที่แล้วครับ ผมให้ครับ ล่างครับเด่นที่ 9 ครับ 95 96 97 ครับ แต่ว่าออกข้างบนครับผมเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 20 ตุลาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นเลขของผมเองครับ ชุดบนนะครับ ถ้า FC ทางช่องจำได้ครับผมเนาะ งวดก่อนครับ ผมให้ 77 บน ครับผมเนาะ 77 ลงล่างครับ งวดที่แล้วนะครับ ให้ที่ 96 ล่างครับ แต่ว่า 96 ขึ้นบนนะครับ นี่ครับ ล่างเด่นที่ 9 ครับ 95 96 97 ครับ แต่ว่า 96 ขึ้นบนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ คลิปนี้จะมาให้เลขบนแล้วก็ฟันธงบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ มาดูชุดล่างของผมก่อนดีกว่าครับผมเนาะ ชุดล่างครับ หลัก 10 ล่างครับ งวดนี้นะครับ 0 กับ 1 ครับ หลักหน่วยครับ 7 8 9 ครับ ล่างครับ เด่นที่ 0 ครับ 07 08 09 ครับ หรือว่าใครชอบ 17 18 19 เล่นได้นะครับ คลิปนี้ครับผมเนาะ มาเอาเลขบนผมดีกว่าครับ คลิปนี้นะครับ มาเอาเลขบนของผม เลขบนนะครับ เลขบน บนฟันธง 3 คู่แล้วก็ฟันธงอีกชุดคัดเน้นครับ บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาเน้นย้ำเลขป้านีดีกว่าครับ เลขป้านีนะครับ เพราะว่าครับผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องกับบ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะ เลขป้านีนะครับ นี่ครับ เลขป้านีครับ งวดที่แล้วครับ 16 ตุลานะครับผม ให้มาครับ 8 กับ 9 ครับ 1 กับ 2 5 กับ 6 ครับ เลขออกครับ 696 ล่าง 61 นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าใครจับคู่เป็นนะครับ ผมเน้นย้ำครับผมเนาะ เลขป้านีครับ เข้าเกือบทุกงวดนะครับ 6 ตัวนี้นะครับผมเนาะ ถ้าใครจับคู่เป็นนะครับ งวดนี้ครับ งวดนี้เลขป้านีให้มาครับ 6 7 9 0 3 4 ครับ 6 7 9 0 3 4 ครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ 6 7 9 0 3 4 โอเคครับผม แล้วก็ของแอดรัชนกนะครับผมเนาะนี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับ FC ทางช่องกระถามมาเยอะมากครับผมนี่ครับ ได้3ออก36ได้5ออก85ครับได้6ครับออก06ครับได้8ครับออก87ครับได้0ครับออก20ครับได้0ครับออก06ครับได้1ครับออก19ออก91ครับ ได้2ครับ ออก26ได้0ครับออก50ได้3ออก63ได้1ครับออก31ได้5ออก58ได้7ออก77งวดที่แล้วครับให้6มาครับออก61นะครับเข้ามาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14งวดติดต่อกันนะครับของแอดรัชนกนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมตามให้ครับผมเพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับ มาดูของผมดีกว่าครับผมเนาะ หลังจากลงชุดล่างไปแล้วครับนี่ครับงวดที่แล้วให้ล่าง96ออก96บนงวดก่อนให้77บนออก77ล่างครับ งวดนี้นะครับงวดนี้นี่ครับชุดล่างผมให้0นะครับ07 08 09ครับ มาดูชุดบนดีกว่าครับพร้อมฟันธงบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะแม็กก็ตามได้บ่แม็กก็ผ่านครับ มาครับผมมาดู เลขชุดบนของผมดีกว่าครับ เลขชุดบนนะครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมแล้วก็กลุ่มปลอมนะครับผมเนาะติดตามผมได้ครับทาง YouTube นะครับทางช่องพหัส channel แล้วก็ทางช่องสำรองครับพหัสคนเดิมนะครับ10บนครับ หน่วยบนครับ หลัก10บนหลักหน่วยบนครับ หลัก10ครับ หลัก10 5กับ6ครับ หลัก10 5กับ6นะครับ หลักหน่วยครับหลักหน่วย หลักหน่วยบนงวดนี้ครับ901ครับ นี่ครับ หลักหน่วยครับ901นะครับ บนครับ เด่นที่5ครับ บนครับเด่นที่5นะครับผมเนาะ จับคู่ให้3คู่ครับมี59ครับ50ครับ51ครับ ลงวันที่ 1/11/68 ครับหรือว่าใครชอบ69 60 61เล่นได้นะครับผมเนาะนี่ครับ ผมให้59 50 51นะครับ มาครับมาดู ชุดคัดเน้นดีกว่าครับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับชุดคัดเน้นนะครับผมเนาะ ชุดคัดเน้นฟันธงบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ บนครับ เด่นที่5นะครับบนเด่นที่5ครับ นี่ครับ บนเด่นที่5ครับ ให้ตัวเดียวครับก็คือครับ50ครับ บนครับเด่นที่5ครับให้มาเม็ดเดียวครับงวดนี้นะครับ50ตัวเดียวครับ ล่างครับ ล่างครับ เด่นที่0นะครับ นี่ครับชุดบนนะครับ ชุดล่างชุดล่างนี่ครับมี07 08 09นะครับ มาครับ ล่างครับให้ที่08นะครับ นี่ครับ ล่าง08บน50นะครับ ลงวันที่ 1/11/68 ครับ มาครับผมมาแคปหน้าจอครับผมเนาะ มาครับ มาแคปหน้าจอเอาทีละแผ่นก่อนดีกว่ามา เอาชุดบนก่อนนะครับนี่ครับ หลัก10บนครับ5กับ6ครับหลักหน่วย901ครับ บนครับเด่นที่5ครับ59 50 51หรือว่าใครชอบ69 60 61เด่นได้ครับผมเนาะ ส่วนชุดล่างครับชุดล่าง ล่างครับหลัก10ครับ0กับ1หลักหน่วย7 8 9ครับล่างครับเด่นที่0ครับ07 08 09ครับ07 08 09ครับแคปหน้าจอชุดล่างนะครับ ต่อมาครับต่อมา สำหรับคนชอบบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ บนครับเด่นที่ 5 ครับ ให้ 50 ตัวเดียวครับ ล่างครับเด่นที่ 0 ครับ ให้ 08 เม็ดเดียวนะครับสำหรับใครชอบบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ โอเคครับโอเค โอเคครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบครับ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ